สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
หนุ่ม กรรชัยพูดแล้ว สาเหตุอาการป่วยที่แท้จริงหลังหายไปหลายวัน นับว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีกรชื่อดังสำหรับ หนุ่ม กรรชัย ที่ได้ห่างหายไปตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา ทำเอาแฟนแฟนรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ และโหนกระแสต่างสงสัยการหายไปของหนุ่ม กรรชัย แต่ยืนยันว่าไม่ได้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ล่าสุด หนุ่ม กรรชัย กลับมาปรากฏตัวอีกครั้งในรายการ เที่ยงวันทันเหตุการณ์ พร้อมลุคใหม่ด้วยทรงผมสั้นเรียบร้อย พร้อมทั้งยังชี้แจงสาเหตุที่หายไปอีกว่า หายไปสามวัน มีคนถามว่าเป็นอะไร คือ ป่วยนิดหน่อย ไม่ได้เป็นโควิด แต่ออดออดแอดแอดแบบคนแก่ ก็เลยหยุดพักให้ร่างกายฟื้นตัว ซึ่งเจ้าตัวยังกล่าวขอบคุณทีมงาน และผู้ชมที่เป็นห่วง พร้อมยืนยันว่าอาการดีขึ้นแล้ว และพร้อมกลับมาทำงานตามปกติอีกครั้ง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ